สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็แล้วก็จะมารีวิวคาเฟ่นั่นเองนี่ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าคาเฟ่ตรงนั้นก็เขียนว่าคาเฟ่นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปรับชมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสประดับนั่นเอง อันนี้ก็จะสามารถกดโค้กได้นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นสายไหมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มีสองสองรสก็คือรสรสชมพูกับรสม่วงนั่นเอง ไอ้ก็จะมีเทียนนะคะนี่ นั่ง นั่งเล่นอะไรได้ อันนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายตรงไหนก็ได้ ไอ้ก็มาปิ้งมัดเมลโล่ได้นะคะ นี่อย่าปิ้งให้ดูเลย นี่แล้วก็ปิ้งปิ้งได้นะคะ นี่ จากแล้วก็จะปิด <laughs> อันนี้ก็สามารถใส่อะไรก็ได้นะคะ ก็คือเอามาย่างนั่นเอง เราจะยกตัวอย่างเช่นเออไก่ไก่ละกัน หาก่อนค่ะ เอาหมูก็ได้ค่ะ เอาใส่ค่ะ เอาใส่ค่ะ ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะ ไอ้ก็จะเป็นโซนอาหาร ก็คือแล้วก็จะสั่งอะไรก็ได้นะคะ ไอ้ก็จะเป็นที่นั่งนี่สวย ไอ้ก็คือไฟนีออนนี่นั่นแหละ นี่แหละ ไอ้ห้องน้ำนะคะ มีมีห้องอาบน้ำด้วย เออมี อ้อมเอามีอยู่ ก็จะเป็นโซนหนังสือนะคะ อันนี้ก็สามารถจิบได้นะคะนี่ หยิบได้เลยค่ะ ไอ้ก็นั่งพักก็ได้ค่ะ นี่เปิดทีวีเล่นได้นะคะ เอาเดี๋ยว เออลืมอันนี้เลย อันนี้ก็คือของอร่อยนะคะ ก็คือไอศครีม เอ้ยไม่ใช่สีโดนัทคุกกี้อะไรแบบนี้ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมกันเลย ไอ้ก็คือโดนัทนะคะนี่ นี่อันนี้เราก็จะมาสั่งได้นะคะเนี่ยสั่งค่ะสั่งค่ะแม่มาสั่งค่ะไอ้ก็จะเป็นโดนัทคุกกี้ช็อกโกแลตอันนี้อะไรเนี่ยจะไม่น่าช็อกโกแลตมั้งโอเคไอ้ก็คือรสนั่นเอง นี่เราเวลาเราก็หิวโดนัทอะไรแบบนี้คุกกี้อะไรแบบนี้ก็มาสั่งได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเป็นพนักงานเอง ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นปันมาประมาณนี้นั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอขอ ขอให้กดไลค์กดแชร์เอ้ยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะวิว วิว วิวยำยำอร่อยมาก